ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกศูนย์สามแล้วนะครับมีพระสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอนะครับ พร้อมรายการสะสมอีกหนึ่งรายการนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ นี่นะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์นะครับไลน์บ้านมุงพระเครื่องชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หกศูนย์สามนะครับ หกศูนย์สามก็เริ่มต้นที่พระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง สวยนะครับเนื้อดีมากเลยนะครับ ด้านหลังมีรอยอะไรนะครับไม่รู้เนี่ย พระมีมวลสารนะครับมีมวลสารนะ มีมวลสารมีคราบปวกคราบลาครบเลยนะครับ เนื้อหาดีนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง เป็นพระ สภาพผ่านการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับดูว่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ เหมือนเคยได้มานะสึกๆแบบนี้นะครับอันนี้ได้มาใหม่นะครับหรือจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นรายการที่สองนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับค่อนข้างจะสึกนะครับ รายการที่สาม เป็นพระสมเด็จนะครับแต่พระองค์นี้ หักกลางนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่โต๊ะหรือหลวงพ่อโชติก็ไม่ทราบนะครับแต่ได้มาอย่างนี้ผมก็ไลฟ์ไปอย่างนี้นะครับแต่ มีหักกลางนี่เลยนะครับ มีหักกลางนะครับอันนี้มีเขาต่อกาวไว้นะครับ เขาต่อกาวไว้นะครับแต่เนื้อหาดีนะครับเนื้อหาดีนะครับเป็นรายการที่สามนะครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับ สมเด็จขาโต๊ะก็จะมีสร้างอยู่สองที่นะถ้าที่ผมรู้นะครับถ้าผิดถูกขออภัยนะครับหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อโชติวัตโนนะครับรายการที่สาม รายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างเก่านะครับ มีคราบกุนะครับมีรอยข้างนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ พระมีคราบกุนะครับเป็นรายการที่สี่ รายการที่ห้า ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะ ดีนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับนี่มีกระเทาะมุมนะครับไม่ได้ตัดปีกนะครับครั้งนี้ปีกค่อนข้างจะกว้างนะครับคือตัดแต่เหลือเยอะเลยนะครับ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่ห้ารายการที่หก เป็นพระสมเด็จเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับเป็นสมเด็จยันวาแบบนี้ก็เรียกกันเป็น วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นรายการที่หกนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นผ้าปิดตานะครับเป็นผ้าปิดตาเนื้อผงนะครับลงรักนะครับ เนื้อค่อนข้างดีนะครับไม่ทราบที่นะครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นผ้ากุเนื้อดินบ้างนะครับ ภาคนี้เป็นพิมพ์ทรงคล้ายวัด นางกำแพงนะครับตีเป็นนางกำแพงนะครับภาคนี้นะครับขึ้นกุไหนผมไม่ทราบนะครับ นางกำแพงนะครับรายการที่แปดรายการที่เก้า เป็นพิมพ์พระคงนะครับ เนื้อหาดีนะครับมี <coughs> รอยตรงหน้าอกนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อเป็นสองสีนะครับ ออกสีเหลืองนะครับดินขาวอมเหลืองนะครับ <coughs> รายการที่เก้านะครับรายการที่สิบ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจัดจ้านนะครับอยู่ในพลาสติกเลยนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้แบบนี้นะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบโบราณนะครับไม่มีแกนนะก็คือประกบหน้าหลังเลยนะครับ เนื้อหาดีนะครับรายการที่สิบรายการที่สิบเอ็ด ผมอ่านไม่ออกนะครับว่าหลวงพ่อ หรือว่าจะเป็นหลวงพ่อสงฆ์หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับถ้าผิดถูกขออภัยนะครับก็อย่าเพิ่งมามองเห็นด้วยกันอย่างนี้นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปเหมือนท่านนะครับ มีอุดกิ่งกันด้านล่างนะครับ อ่านไม่ออกนะครับผมอ่านไม่ชัดนะเผื่อท่านใดรู้นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยพอมองออกว่าเป็นหลวงพ่อสงฆ์นะครับสงฆ์ไหนนี่ไม่ทราบนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับผมไม่ทราบที่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ รูปเหมือนนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระนางกำแพงนะครับ พิมพ์ทรงยาวๆแบบนี้เขาเล่นกันเป็นเม็ดมะเข็ดเนาะ ผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสี่ เป็นพระ หลวงปู่ทิมผงพายกุมารนะครับเนื้อผงลงบอลทองนะครับผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่ หลังกิ่งนะครับเคยได้มาปิดไปนี่ได้มาใหม่นะครับนี่ได้มาใหม่แล้วนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับไม่ทราบที่นะครับ พิมพ์ทรงค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นรูปหล่อนะครับ นี่ก็อ่านไม่ออกนะครับรูปหล่อร้อย ร้อยองค์เป็นรูปเหมือนท่านแต่ผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะผมมองว่าเป็นเนื้อโลหะนะ ผมหากล้องส่องให้นะครับ กล้องหายไปไหนไม่รู้ ลาหาหาไม่เจอนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับมันอ่านไม่ออกนะครับอ่านไม่ออกเป็นรายการที่สิบหกนะครับ การที่สิบหกนะครับรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรอห้านะครับ เป็นเหรียญแบบนี้เลยครับเป็นเหรียญป่าพ่อนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญนี้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ไม่เคยเห็นเหรียญใหญ่ๆนะครับเหรียญป่าพ่อนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่เซนหรือประมาณสองนิ้วหรือประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ใกล้ๆสี่เซนนะครับตีซะว่าเหรียญนี้ กว้างนิ้วครึ่งนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญป่าพ่อนะครับ ความกว้างของเหรียญนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนิ้วครึ่งนะครับ รายการที่สิบแปด มาในกล่องนะครับเป็นรุ่น หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเป็นเป็นคล้ายๆเป็นรูปเหมือนนั่งในขวัญถุงเป็นเนื้อโลหะนะครับมีไก่นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่นะครับ เขียนอย่างนี้เลยนะครับ มหาลาภ เก้าสิบอะไรนะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมหากล้องไม่เจอนะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับเผื่อท่านได้รู้จักนะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับพ่อรวยวัดตะโก รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญเอ้ยเป็นแหวนนะครับขอโทษทีนะครับเป็นแหวนตะกร้อนะครับ ไม่มีตอกไม่มีเขียนอะไรเลยนะครับเป็นเนื้อฝาบาททองเหลืองนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะ ดีนะครับจัดจ้านนะครับเป็นเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระลีลายืนนะครับเนื้อชินนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้เขาเรียกว่ากำแพงขาวนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับนี่กำแพงเพชรนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระปิดตาคุกลักนะครับค่อนข้างเก่านะครับลงรักเก่าเลยแต่ผมไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นปิดตานะครับปิดตาค่อนข้างเก่านะครับ เป็นปั้นลอยองค์แบบนี้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบสาม ก็เป็นพระปิดตานะครับอันนี้องค์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงล้วนเลยนะครับพิมพ์โบราณดีแต่ไม่ทราบที่นะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปเหมือนหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับออกตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับแต่ว่ามีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะหล่อตันนะครับหน้าตักนะครับอยู่ที่ นี่นะครับอยู่ที่ประมาณ สามเซนหรือว่านิ้วกว่าๆนะครับอยู่ที่ประมาณหน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วนะครับ เป็น ขนาดตั้งหน้ารถนะผมว่านะถ้าห้อยนี่คงจะลำบากนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเพราะพระนี้เป็นหล่อตันเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับรูปเหมือนหลวงปู่แหวนนะครับเผื่อท่านใด นับถือหรือหาอยู่นะครับพระตั้งหน้ารถตั้งบูชาที่บ้านได้นะครับหล่อค่อนข้างเหมือนนะครับเนี่ย ศิลปะสวยนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตานี้เก่ามากครับเป็นเนื้อผงคุกลักเลยนะครับ เป็นปั้นลอยองค์เนื้อค่อนข้างดีนะครับลักแดงเลยนะครับนี่ ไม่ทราบทีนะครับเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับโอ้ปากเนาะ นี่นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบหก เป็นพระเนื้อดินนะครับ เขาเรียกอะไรนะ บึงสัมพันธ์นะครับแต่พระนี่มีชำรุดนะครับหักแล้วก็ต่อกาวไว้นะครับ แต่เนื้อหาดีนะครับเป็นยังอยู่ครบนะครับแต่หักนะครับเผื่อท่านใดเอาไปซ่อมนะครับ เป็นพระบึงสัมพันธ์นะครับ ก็นี้ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบหกรายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการของสะสมนะครับ เป็นนกนะครับนกเป็นเนื้อสเตนเลสนะครับผมดูเป็นสเตนเลสนะครับแล้วก็ มีพลอยฝังโอ้โหระยิบระยับเลยนะครับเป็นพวงกุญแจนะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับนี่ วิธีการทำเขาดีมากนะครับดูแล้วเป็นงานดีนะครับนี่ไม่ใช่งานชุบนะครับเป็นงานสเตนเลสเลยนะครับ อันนี้เอาที่ สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับเป็นรายการของสะสมนะครับสวยงามนะครับสวยงามนี่ สวยเหลือเกิน สวยอะไรเช่นนี้นะครับนี่ กล่องเนาะนี่ ไม่ต้องส่องดีกว่าจะสะท้อน นี่นะครับนี่ แล้วก็มีอย่างนี้มีห่วงแบบนี้ เป็นพวงกุญแจได้เป็นเกาะกระเป๋าได้นะครับ นี่นะครับ สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับพวงกุญแจนี่นะครับ ครบนะครับ ยี่สิบหก รายการพร้อม หนึ่ง ของสะสม ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องเลยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันนะครับตีสี่ ไม่เกินตีสี่ครึ่งนะครับ ขอบคุณครับ